แล้วก็มีกระบวนการ ฟอกเงินหรือกระบวนการต่างๆผ่านธนาคารต่างๆในประเทศไทยเป็นระดับ
นายสนธิญาสวัสดี เดินหน้ากดดันสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ให้เร่งตรวจสอบและอายัดทรัพย์สินของพันเอกหม่องชิตตู่ ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวอินเดีย นายสนธิญาเปิดเผยว่าพันเอกหม่องชิตตู่อาจเป็นตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังการละเมิดสิทธิมนุษยชน การกักขังหน่วงเหนี่ยว และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ชูเวโกโกะ เคกพาร์คและจังหวัดเมียวดี โดยพบว่ามีธุรกรรมทางการเงินและถือครองทรัพย์สินในไทย ซึ่งอาจเป็นช่องทางฟอกเงินที่มีมูลค่าหมุนเวียนกว่าพันล้านบาท ต่างประเทศไม่ว่ากลุ่ม อี ยู สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และอังกฤษ ต่างประกาศคว่ำบาตรพันเอกหม่องชิตตู่ และเครือข่ายฐานละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรง ทั้งนี้ตนทราบมาว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ เตรียมออกหมายจับบุคคลเหล่านี้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ผมมายื่นเพื่อให้ปปช ปปงโปรดพิจารณาวินิจฉัย เป็นไปตามพรบปปงพบพศสองห้าสี่สองแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา มาตรายี่สิบห้าวรรคหนึ่งวงเล็บสาม เพื่อดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ของผู้นำกะเหรี่ยง บี จี เอฟ นะครับ ผู้นี้และพรรคพวกและคณะผู้บริหาร ชายแดนของกะเหรี่ยง ด้วยเหตุผลของผมก็คือว่า ขณะนี้มีการตรวจสอบและเป็นที่ชัดเจนว่า ผู้นำท่านนี้เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนให้เกิดเป็นเมืองสแกมเมอร์ มีการหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์มากมายเกิดขึ้นในประเทศไทยและทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสหรือกลุ่ม อี ยู หรืออังกฤษ เขาคว่ำบาตรนะครับ คว่ำบาตรหม่อมชิตตู่ และคณะในการบริหารประเทศวันนี้ ในมหานเมืองของกะเหรี่ยงตรงนั้นวันนี้ผมจึงมาร้องเพื่อปปช ปปงโปรดพิจารณาวินิจฉัยเป็นไปตามพรบปปงสองห้า สี่สอง ยึดอายัดทรัพย์และทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นหรือที่มีในประเทศไทย ของหม่อมชิตตู่ และผมทราบว่าภายในอาทิตย์หน้าหมายจับของ ดี เอส ไอ ก็จะออกมา ประเด็นที่ผมยื่นก็คือว่า กระบวนการเหล่านี้หลังจากนี้ก็น่าจะไปอยู่ฝั่งเขมร ฝั่งกัมพูชา และถ้าเป็นอย่างนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ที่พาดพิงถึงผู้บริหารหรืออะไรก็ตามและมีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยผมก็จำเป็นต้องยื่นปปงเพื่อโปรดพิจารณาวินิจฉัยอายัดยึดทรัพย์เหล่านั้นที่กระทำผิดและเป็นเป็นไปตามกระบวนการสากล เพราะที่ผมกราบเรียนสี่ประเทศและกลุ่ม อี ยู เขาคว่ำบาตร ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่กรณีของเราประเทศไทยเรานั้นมีความชัดเจนในเรื่องของความเสียหายของพี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนและงบประมาณและทำให้บุคคลบางคนถึงกับเสียชีวิตไปแล้ว และถ้ารัฐบาลหรือปปงไม่ดำเนินการเรื่องนี้ผมถือว่าการกระทำการต่างๆเป็นการละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทำของ ผู้นำกะเหรี่ยงหรือรัฐกะเหรี่ยงในเมียวดีชเวงโกโกและเคเคพาร์ค นอกจากบ้านรถยนต์ที่ดินหรือ อะไรต่างๆแล้วก็จะมีเงินทุน ที่หมุนเวียนนะครับที่นำมาในฝั่งไทยเนี่ย แต่ละปีนี่เป็นพันล้าน เป็นพันล้านนะ เอ่อเป็นลักษณะการฟอกเงิน ก็คือนำเงินเหล่านั้นซึ่งเงินเหล่านั้นก็นำก็ก็ผ่านมาสู่ทั้งจีนเทาไทยเทาและก็กะเหรี่ยงเทา นำเข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ยากที่จะหน่วยงานราชการหรือปปงตรวจสอบพิจารณาวินิจฉัยผมเรียกร้องตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าผมเข้าใจว่าขณะนี้ บุคคลเหล่านั้นหลายๆกลุ่มกำลังที่จะถอน เงินเหล่านั้นหรือทรัพย์สินเหล่านั้น ย้าย ไปเงินดิจิตอลหรือไปบางประเทศที่เขากำลังจะทำอยู่วันนี้ผมจึงเรียกร้องก่อนที่การดำเนินการเหล่านั้น เรียกร้องในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสารข่าวด่วน